mm <laughs> ขบวนท่นทาสถานีกางกรุงเทพฯัวภัถนครรธรมราชขอความกรุาผู้โดยสาที่่าโเกอยกใช้บริเวณขึ้งหรือบเืข้อสอของขบวนรถเป็นที่โดยาง้จะข้ามจะได้รับอันตรายร้แรงเลค่ะขบวนรถเลี้ยวนีเพื่อออกจากสถานีบ้านโขงไปแล้วไดหยุดยับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี เป็นสถานีต่อไปตามลับสถานีไรปดนาการรถไประเทศไทยขอบคุณผู้โดยสทานที่ใช้บริการของการรถไฟการเดินทางขให้ผู้โดยสาานเดิทางู่างโดยภาพและอว่าการเดินทางั้งตอปรการรถไฟขงกแให้บริการขขอบคุณค่ะ